ในวันที่อากาศเริ่มหนาว ออมเล็ตและเฌอเบ็ทต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ และวันนี้อาโอพามาซื้อขนมที่ร้านคุณยายอีกเช่นเคย ไปกันเลย <laughs> โอ้
ต้องไม่เสียหัวทาด
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทครับ อยากกินอะไรวันนี้
อยาก
ไม่รู้เลยเหรอ
อีมาโกโต้และวันนี้เอาเอา
อีมาโกโอ้ยมันมีมาม่าไงวันนั้นที่พี่เนยว่าจะกินไม่ใช่เหรอ ที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
กินเยอะ
นี่นี่มันคือนี่นะ
อาโอ
มันเป็นมาม่ากรอบ
งบกี่บาท
งบสิบบาท คนละสิบบาท
ห้ามจับด้วยใช่ไหม
ใช่ห้ามจับ ห้ามจับ
ยุน
ยุงที่ไหนเล่า แมลงวัน อ่าทุกคนไปฮะเลือกซื้อได้ครับ เชอบูด เชอบูด ถอดแมสหน่อย เรียกเชอบูดไม่ได้นะต้องเรียกว่าเฌอเบ็ทนะ เฌอเบ็ทสุดน่ารัก พี่เมดครับ วันนี้พี่เนยอยากกินอะไรครับ
อยากกินอะไรก็ได้
อาริกาโตโองาสมัสเหรอ
เอาโอ้วันนี้งบสี่บาท
แล้วสิบบาทไง อุ้ย อุ้ย นี่ร้านอีกร้านหนึ่งนะทุกคน มีของเล่นเพียบเลย นี่มีไฟนี่ ไฟเย็น เตรียมลอยกระทงนะ นี่ นี่
อย่าจับนะ
ไปดูเลย ใช่ อันนี้น้องเฌอเบ็ทบอกอยากได้
ได้ได้อยากกินไอติมอ่ะ
เอาไอติมไปดูไอติมไป เออหายหายป่วยเลยเหรอสิบบาทไงคนละสิบบาท นี่น้อง พี่เขาบอกอยากกินไอติมนะครับ
วันนี้ วันอื่นหนูเอาน้ำอุ่นมาแต่วันนี้หนูเอาน้ำเย็นมาแล้ว
เอาน้ำเย็นมาทำไมคะ
แต่อยากได้ยี่สิบห้าบาท
หายหายแล้วเหรอ อ๋อ หายแล้วเหรอ
อยากได้ยี่สิบห้า
อยากได้ก็ต้องเอาเงินตัวเองออกนะครับ เอาให้สิบบาทเท่านั้น ที่เอาให้แบบนี้เพราะว่าเป็นการฝึกนิสัยไม่ให้ออมเล็ตที่อายุยังไม่ถึงสิบขวบและน้องเฌอเบ็ทนะครับ ใช้เงินเกินตัวนะครับ เพราะยังหาเงินกันไม่ได้นะทุกคน งั้นจะใช้เงินเก่งมาก น้องเฌอเบ็ทอยากกินอะไรไอติมไหม อยากกินไอติมเหรอ
มีสิบบาทไหม
นี่ พี่ออมเล็ตไปนู่นแล้ว พี่ออมเล็ตไปนู่นแล้ว อ้าวตามพี่แล้ว ตามพี่ทุกวันเลย ดูเลยครับ อยากกินอะไรก็ซื้อเลย สิบบาทหยิบไม่อั้น ว่าไงครับ ไหนเอาอะไรไดโนไดโนพาร์คเหรอ มีแค่ชิ้นเดียวด้วยน้องชื่อเอาเรียนแบบไม่ได้เอาไปเอาหยิบให้ นี่ขอบคุณครับ โอ้ น่ารักมาก มีปูไทยเนี่ยปูไทยน้องเฌอเบ็ทชอบกินไม่ใช่เหรอ ปูไทยอ่ะแม่อูชอบซื้อให้นะ อร่อยนะ
แต่แต่เวลาจับแล้วมันเหม็นไง
อ๋อ มันเป็นกลิ่นติดมือใช่ไหมมันเป็นกลิ่นเครื่องเทศนะ มันอร่อย
ไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่ได้ไดโนเสาร์หมด <laughs> ไปถาม ไปถามคุณยายสิ มีไดโนเสาร์อีกไหมไปถามคุณยายป่ะ ก็หนูก็ซื้ออย่างอื่นแล้วไปแบ่งกินกับพี่ไง ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นี่ นี่โอ้โหไดโนเสาร์มา เอาตามพี่จนได้ อ่า น้องเฌอเบ็ทถ้าน้องเฌอเบ็ทจับอดนะถ้าน้องเฌอเบ็ทจับอดนะให้คุณยายจับให้ให้คุณยายหยิบให้หยิบให้ไหม ขอบคุณคุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อยากกินตามพี่อีกแล้ว มันมีความสุขเหลือเกินเวลาได้อะไรตามพี่เนี่ย ส่วนพี่ยังเลยตัวอมทุกข์แล้ว อ่ะรอรอให้น้องเลือกก่อนไหม
ตังค์อ่ะตังค์อยู่ไหนอ่ะ
รอให้น้องเลือกก่อนไหม
ได้เขาแล้วเหรอ
อ่ะน้องเลือก
ไม่เลือด
เท่าไหร่อ่ะฮะ
ไม่เลือก
ให้ตังค์แล้ว
ไม่เลือกกันได้แค่นี้นะกลับบ้าน
ไอ้แบงค์ยี่สิบ
เลือกไปเลย แทนที่จะซื้อหลายๆอย่างนะสมมติห้าบาทเนี่ยก็คนละสองอย่างก็กินหลายๆอย่างก็แบ่งกันกิน เขย่าแล้วเดี๋ยวมันแตกเป็นผงแล้วหยิบไม่ได้นะอดนะ
อาโอ
ครับผม
เอา
พี่เอานี้พี่อันนี้ เอาอะไรพี่เพียเน็ต <laughs> น้องก็เดินตามพี่อย่างเดียวเลย ออมเล็ตออมเล็ตแกล้งเลือกขนมที่ไม่อร่อยแกล้งที่แบบออมเล็ตไม่ชอบเนี่ยน้องที่จะเลือกตาม นี่จะเอาไหน
เอาเอาเบ็ดเอาอะไร
<laughs> เดินชิวเดินชิวเหมือนจะได้พี่เอาไหนอันนี้เหรอเอาหยิบอันนี้ให้นะ
ไม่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 ออมเล็ตจะเอา พอเขาเรียกก่อน
เอาเลือกเลือกเลยเอาเลือกเลย ไปไปไป ไปดูน้องเชษครับ เอาไหนพี่เลยเอาไหน อะไรนะน้องเฌอเบ็ท อยากรู้อยากรู้เหรอพี่ไหนไหน เอานี่เหรอเอาถั่วนี่เหรอโอเคเอาถั่วนี้นะโอ้หยิบให้นะน้องเฌอเบ็ทเอาอะไรเอาถั่วไหม เอาไหมเอาไหม
เอา
เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะพี่เด็ดเอานะหนูไม่ได้นะห้ามเอาตามพี่นะถ้าเอาไม่เอา
เอา
เอาเหรอ
ไม่เอา
พี่พี่เดี๋ยวเขาแกล้งเอาไหมเอาจริงไหม
เดี๋ยว
เอาไปแบ่งพ่อเอ็มไงกับแก้มกับแก้มน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยมีฟอง
เอา
ครับ
นี่เอาอานี่ขอสุ่มก่อน
อะไรดี
กับมีกากา
มีเวลาอีก ห้าวินาทีห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาไปกลับบ้าน <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> เนี่ยโอเห็นออมเล็ตเฌอเบ็ทมีความสุขโอก็มีความสุขแล้วนะครับ
เอา
ครับผม เอาอะไร โอเคเอาพี่ออมเล็ตได้แล้วนะน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทเอาอะไร
ไม่เลือกตามหรอ
อ่าน้องเฌอเบ็ทเลือกตามไหมอ่าไม่เลือกตามนะน้องเฌอเบ็ทสัญญา
อยากเลือกตามพี่
โอเคพี่ออมเล็ตได้แล้ว
เพราะว่าพี่เหม็นโมโห
โอ้ยโมโหน้องเหรอโอ้โหสงสารจังเลยอ่ะเออโมโหไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
โมโหไหมพี่โมโหไหมไม่โหหรอกเลือกตามได้ ได้เงินเท่ากันไป
กาโตกาโตกินได้นะ
มาเร็วทุกคนน้องเฌอเบ็ทเลือกเลยครับเอาตามพี่ก็ได้นะ
มาม่าไหมมาม่ามาม่ามาม่า ส้มมีด้วย เป็นช็อกโกแลตไอติม
มาเร็ว น้องเฌอเบ็ทเลือกเลยอันนี้ไงทาโร่น้องเฌอเบ็ท ทาโร่ที่วันนั้นหนูอยากกินอ่ะแล้วหนูไปจับอ่ะ แล้วหนูเลยอดอ่ะเอาไหมเอาทาโร่ไหม เอาไหมเอาหยิบให้เอาสีอันนี้นะเอาไหม
เราไม่ใช่ทา หาอนาคตก่อน
อะไรนะ
หนูไม่รู้ว่าเราคุณ
ยาคูมันแพงครับมันเก้าบาท
แล้วคุณอันเล็ก
มันเก้าบาทอันเล็กอ่ะ อันเล็กหนูจะได้แค่อันเดียวหนูต้องเก็บไดโนเสาร์ เอาไหน
เอาอันอื่น
เอาอันอื่นเนาะน้องเฌอเบ็ทเขาก็เข้าใจนะ อ่าน้องเฌอเบ็ทจับอดได้ <laughs> หนูไปจับทำไมหนู
มีอันอื่นด้วย
เอ้ยมีหนูจับสีส้มใช่ไหมเหลือสองสีสีเหลืองกับสีเขียวอ้าวหนูจับเลย
นี่กาโตะอันนี้อันนี้
เอาเอาไหนเอาไหนเอาไหนหนูจะเอาไหน
ไหน
ติ๊กจอกติ๊กจอก จับเลยจับเลย
ไม่จับ
<laughs> หลอกไม่สำเร็จ อ่าให้เลือกครับให้เลือกเร็วๆ
เอาอันนี้
เอาสีเขียวนะโอเค
ไม่ใช่สีเขียว
สีเหลืองโอเคอ่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้น้องชื่อน่ารักมากเอาไปเอาไปจ่ายเงินให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคะบ๊าย
บ๊ายบายช่วงนี้อากาศเย็นนะครับผมน้องๆหนูๆที่ดูคลิปก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์